นั่นแหละใช้ส้นจิกเหยียบเหยียบไล่ยางมาเรื่อยๆ ใช้ส้นย่ำย่ำมาเรื่อยๆเหล็กงัดยางเขาไม่ใช้กันหรอก ถ้าเป็นล้อแม็กกับเหล็กงัดยางไม่ค่อยใช้เขาห้ามใช้ โอ้เมื่อวานเอา
ลืม
ล้อแม็กรถเราไปทำร้านยางแม็กเป็นรอยหมดเลยเฮียงัดแล้วจะอลูมิเนียม ล้อแม็ก เป็นรอยหมดเลย คิดว่าแน่หาเอ้ย นั่นแหละใช้ส้นจิกจิกลงไปงั้นนะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ เหล็กงัดยางเขาห้ามใช้นะครับ นี่ ถ้างั้นได้เป็นไอ้ยางรั่วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กงัดยาง โอเครู้เรื่องเดี๋ยวดูตอนเสร็จ เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวย่ำต่อไป ย่ำต่อไปเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเข้าแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวผู้หญิงก็ทำได้โห และแล้วก็เรียบร้อยไหนดูสิเรียบร้อยดีไหมว้าว เรียบร้อยเดี๋ยวเติมลมดีกว่า เติมลมให้ฟืดให้มันขึ้นขอบเลยนะถ้าไม่ขึ้นขอบต้องปล่อยลม เอา เติมลมเลย ฟืดให้มันขึ้นขอบทีเดียวเลย ฟืดเพราะเราทาน้ำมันอยู่แล้วไง
ไม่ได้
ขอบขึ้นแล้วนะเพราะเราทาน้ำมันแล้วไงเติมลมให้มันดังฟืดทีเดียวแรงๆ โอเคเรียบร้อย ผู้หญิงก็ทำได้เจ้า สวยงาม ดูขอบซ้ายขวาให้มันขึ้นเท่าๆกัน ดูขอบซ้ายขวาให้มันขึ้นเท่าๆกัน ถ้ามันแข็งเกินเดี๋ยวเราก็ค่อยเบาลมออก
เท่ากัน
โอเครู้เรื่อง ใส่เมื่อเราใส่ยางเสร็จ เราก็มาประกอบใส่สเล้งเลยครับอย่างนี้เลยครับสเล้งซิ่งครับสเล้งซิ่งผู้หญิงก็ทำได้จ้า ประกอบเข้าไปเลยครับ ยาง2250ล้อแม็ก KR ล้อหน้า เดี๋ยวเราประกอบกันนะครับซาเล้งครับ เป็นซาเล้งนะ ซาเล้งอย่างนี้นะครับซาเล้ง